ถือว่าเฮามาปีงก่อนทุกคน
ตัวที่ปืนซองบอกบ่กล้าลงอีกบัด
จะได้บ่นี่ไปบ่ ฮะ
ค่าค่ามือนี่
ข้าบ่ <laughs>
ค่าเวียก
กับทีมงานทุกคนในพานบ๊อบบี้เพิ่นมื้อนี้ไปสองคนแต่ว่ามาส่วน
เออ
น้องชายนี่ก็เพิ่นก็ค่าแต่ว่าลุงเพิ่นก็ไปเมื่อยมื้อนี้ไปได้นอนอยู่อู่เพิ่นก็มานอยู่ได้มัน
เอาเพิ่นนั่นแหละเขินหมาน
แล่นสองโต
เนาะ
นี่เราก็เลยมานั่งกินก้อยแล่นก่อนทุกคน
โอ้ถ้ามัน
นี่ทุกคน
อันนั้นก็ได้ว่าลุงคำก็ได้โอ้คันฮอดหันบ่ยากดอก
นี่ แต่ว่า ลุงเพิ่นได้นะสองโตเลย
เข้าในหัน
มาน
ได้กินอยู่ดอกแต่ละรอบก็กิน
นี่เป็นปลาเพิ่นคั่วเฮ็ดจะได้เมนูนี่
ก้อย
โอ้ก้อยเพิ่นสิก้อยทุกคนแจกข้าวก่อนเอาจักหน่อย
มื้อหน้ามื้อหน้าโอกาสหน้า
พ่อนี่จักปั๊มเลยแหละเพิ่นว่าไอ้เขาแต่มันได้นี่
บ่อยากจักหรือใครเอ่ยเนาะ
ถือว่าเฮามาปีงก่อนทุกคนให้มันสำลาเนี่ยสำลาแล้วก็ถึงสิมาฉีกๆๆก้อยหน้าตาประมาณนี้แหละก้อยแล่นก้อยแล่น
เออมาแล้วมาแล้ว
เจียวขมๆเจียวบี
ชมบ่อยากคักเนาะ
หมดตัวให้ขับเลย
โอ้บ่คอยคันเตาแล้วก็ย่อม
แซ่บๆนำกันเอามาทุกคนมา
เตาแล้วย่อมเลยคันไปเตา
จะได้คักบ่
ฮ่าฮ่า
<laughs> คมดีบ่
คมเลย
เจียวบีเจียวบีทุกคน
ครับเออ
เห็นเลยๆยำปนอยู่ในหลืบตัวนั้นบัดยามแรงมันอยู่ไสเจ้าว่า
อืม
มันบ่มีถ้ำบ่มีหยังนะเออทั้งบ่ใหญ่สัมบ่มือสัมบ่ตีน
ขอบใจลุงไปนะก่อนแล่นทุกคน นี่นะเจ้าของ <laughs> สองโต้มานี่
ผ่านมัน
มันนี่แหละตอนนี้เขาอยู่กลางป่าทุกคนหาอยู่หากินเก้าไปเดี๋ยวกันสองคนมานี่กับนายพรานบ๊อบบี้เพิ่น
พากันไปหากินหาอย่าง
หากินหายาคือเก่า
อ่าจักสิได้หยังจักสิมาหยังเรารุ่นนำกันตอนเช้าเนาะ
อืมอันนี้พรานบ๊อบบี้ทุกคนนี่นะไปลุ้นนำกันมานี่คนว่าหอยเดือ กรณีเขาเดินป่าทุกคนหนึ่งนี่หอยเดือห้ามเก็บเด็ดขาดสองมาเห็ดปวกนะทุกคนเห็ดประเภทเห็ดนะทุกเห็ดห้ามเก็บถ้าเก็บแล้วก็คือมือนั้นเราเดินทางนี้เราสิบ่มานหยังทุกคนตามบูฮานเพิ่นเพิ่นว่านะบูฮานเพิ่นว่าว่าเพิ่นเล่ามานี่ห้ามเก็บหอยเดือห้ามเก็บเห็ดเดินล่าเดินป่ามันจะประมาณหยังทุกคนแต่ว่าพอหลายเลยหอยเดือออกหลาย ส่วนเราสิเดินเดินทางไปทางนี้ทุกคน เห็นนะ ผ่านบอบบี้เพิ่น เพิ่นไปทางพุ่นทุกคน โค้งเพิ่นนะ ไปจวบกันอยู่เทิงเพิ่นแหละจวบอยู่พุ่นแหละ จวบอยู่เทิงเราสิเดินทางไปตาม เนี่ยตามเส้นทางทุกคน ส่วนเพิ่นบุเลยทุกคน เราสิย่างไปตามนี้แหละ
บุบบุบ
โอ้ หมูจัง
จงซะ ข่อยบ่เห็นโตได้ยินเสียงสิ
ถือว่ามาจวบกันเลยทุกคน เราจะเดินทางขึ้นได้นะ ไปตามทางกันไปเลย ท่านในพานเพิ่นว่า เพราะเสียงชัดแลนนะ จะเลาะกันไปเลย ปลอมทุกคนนอนแบบนี้นะ ปลอมไม่ไข่ เดินทางต่อทุกคน หลังจากพักผ่อนกินน้ำแล้วก็ ทางในพานบอบบี้เพิ่นขึ้นไปก่อนนะสิขึ้นไปล้างบัดนี้ฮะ ปลาที่ทุกคน นี่นะ เฮ็ดอันนี้ทุกคน เฮ็ดอิหยังเฮ็ดอันนั้นเกินมันได้เฮ็ดทางหมูทุกคน นี่ อือ เขากินนี่เขากินลงเบิงเลยทุกคน มันเป็นคือเรากินน้ำสะอาดซื่อๆนะ นี่ออกลายอยู่ สองสามดอกอยู่ กินน้ำสะอาด นี่ เป็นหัวใสๆทุกคน นะ ลองกินลองเบิ่งเลยมันเป็นยังทุกคน กินได้ ไปเลาะกาดคืนนี้ก็บ่พออิหยัง บ่พออิหยังเลย เราก็เลยบ่ไหวทุกคนตอน ก็เลยมานอนตอนสามโมงทุกคนนอนอยู่ถ้ำนั่นแหละ แต่ทางผ่านบ่บีเพิ่นก็ไปต่อเลยนะ ครับเพิ่นว่าไปผูกอูอยู่ลุ่มพู้นแหละ ได้ยินแต่เสียงนกยูงร้องทุกคนมื้อเช้านี้ อยู่ภาคลุ่มพู้นแหละ แล้วเสียงไก่ขันอยู่เทิงนะ ไปทุกคนวันนี้เราสิได้เดินทางต่อนะ แต่ว่าเราเลาะเลาะตามจ่ายไปเลยทุกคน เลาะไปหาพานบอบบี้เพิ่นอยู่ลุ่มพู้นแหละ ไก่ก็เริ่มคันลงคันลงอยู่ลุ่มพู้นแหละลงไปลุ่มทุกคน นกยูงคันอยู่นี่เราจะเลาะไปกันเลยเลาะไปกันเลยเราสิย่างตามทางเลยทุกคน สิกาดไปทุกเลาะไปทุกคนเลย ลงไปพุ่นนะ ทุกคน บ่ได้เห็นทีมงานแล้วนะนั่งอยู่เทิง ตาได้ลอยทุกคนไม่ได้นอนคืนนี้นะ ลงมาแม่ ขึ้นไปก่อนอยู่คนนี้ทุกคน เดี๋ยวสิลองต่อไก่ลองเบิ่งนะ ว่าอยู่ในฤดู เดือนเดือนห้าเดือนหกทุกคน มันสิยังเข้าอยู่บ่ มันยังสิเข้าอยู่บ่ อันนี้คันลองเบิ่งสิลองต่อเบิ่ง ไก่มันเข้ามาสองโตวทุกคน มันเข้าทางหลังเฮาก็ จ้องตัวทางหน้าทุกคน เพราะว่าไก่มันสองโตวนะ ตัวนี้จะได้มันอยากวิดยากมันจะได้ทุกคนบ่เข้านะ หรือว่ามันหลุงลึงคนนะ ลึงคน เดี๋ยวจะลองต่อนกกระทาเบิ่งทุกคนมันจะเข้าหรือบ่เข้านะ เข้ามาแล้วทุกคน ยิงบ่ทันนะ ตัวลายๆทุกคนลายลายลาย ลายกระด้างกระด้างนะ งามขนาดเรือมตัว แล่นออกมาจากคุ้ม จะได้ พอยังแน่ โอ้ คิดว่าจะเมื่อแล้วไปทางใดบ่เห็น
โอ้ยข้อย มันไปมันยากนะข้อยก็เลยแวะมานั่งอยู่นี่
โอ้ เฮ้บ่เห็นว่าไก่ไปต่อ
ฮะ
ไก่
บ่
โอ้ ทุกคนเด้ย สิมีหยังละกินบัดนี้ ยิง
สามสิบนาที
นกเขาก็บ่ถือต่อนกกระทาแล่นเข้ามาก็บ่บ่ได้ต่อไก่ก็ บ่เห็นมันเข้าเอ้าจะแม่นคักบัดนี้
ใช่แต่ว่ามัน
สองสามกระทง
อันนั้นเขตนี่มงมันขึ้นแทน
หมูบ่
ครับเออ แต่ว่าแต่หึงเลยนะ
จ้ะ ขึ้น สิดังไฟก็ทุกคนเด้อ
ว้า
สิปั่นข้าวเช้าก่อน ที่ว่าเมนูเฮาก็ โอ้ย
เออก็ของเด็ดหลายเติบ
ก็หอกก็บ่ไก่บ่เกมาเนี่ย
เมนูนั้น เด็ดเด้อเนี่ยค่อยว่าบ่เด็ด
ของแท้ของแท้
น้อย
โอ้
โอ้โหน้อยแถว
หอยหอมหอยหอม
อันนั้น คันมัน แบบว่า
เออจะนอนกันเนี่ย
คันว่าให้ข้อยย่างไปครัวแลนด์โอ้ข้อยยอมแล้วนะ
บ่ไปบ่บ่
โอ้สภาพข้อยย่างบ่ได้แล้วนะ อีหลี
<laughs>
แต่เราอยู่นี่ฮอดหันแล้วเฮาหาหม้องพักหม้องนอนเออ
เออ
เราก็ยังว่าเฮา ฮอดยามมันนั่นแล้วเฮาก็ยิงก็ฮอด
เอาตอน แรงๆเนาะเรายิงของนี่เมนูทุกคน <laughs> จีจี้ห้อยแหละพอได้ปั่นหยวกเขาลงท้องก่อน บ่มีตรงกาแฟเนาะ
อืมนะแล้ววันนี้ทำตอนนั้นดิ
อืม
มันแลนจะยอกยอก หัวกำลังบันนี้เขาลิบไปเลย เจ้าบ่ทันอยู่ทางลุมเจ้าบ่เห็นเนาะ
ตา บ่แม่นบ่ตานั่น
ฮะ ตาหยังตานี่แหละอีแดงนี่แหละมันแลน
โอ้ ใหญ่แม่นบ่ตา
แลนไป
เป็นแสงขาวๆดอกเพิ่นน่ะตา
เออนะค่อยรู้จักอยู่
อืม
เขาก็แน่เห็นบ่ค่อยเวียนเวียนเวียนนะก็ทำตอนนั้น มันเข้านะ
อืม
มันบ่เห็นแล้วก็เช้า เพราะว่าค่อยพ่อไปกับปักเชียงจุดนั้นกับแจเบื้องนั้น
อืม
ลัดสองคน ลัดไปลัดมามันก็ไปลงหอมเหวตัวนั้น เชาะแล้วจ้อย
อืม
บ่ได้ยิงมันคันว่าฝนตกมันเออโอกาสอยู่ ช่วงฝนตกนี่นี่นี่แบบเมื่อคืนนี่มันเบาโพด
มันแห้งกว่านี้ได้ยิ่งเนาะ
โอ้แห้งกว่านั้นได้เรื่องอยู่มันอยู่ เวลาเหี่ยงส่องใส่มันก็
ฟ้าฝน
คิงนิ่งแล้วคันมันไปก็บ่ไกลนะมันแบบประเภทบ่แลนนะจิกจักจิกจัก
อันนี้หมูเนี่ยบ่ขึ้นมาล้างเลย
จังหวะ
บ่เห็นห้อยมัน
หมูมันพี่พูดผักกุหลาพูดทางลุม หมู
ลงไปลุดอยู่หลุมเบิด
เออ ไม่ในในนาพาแต่นั้นค่อยแนมเบิ่งค่อยคิดว่ามันสิขึ้นมาดุดอยู่พี่บอก มันดุดฮอดผัก
อืม
ผักโตที่สองลงไปแล้วมันลงดุดเลยลงขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ
เสียงอันนั้นสนั่นเบิด แล้วก็เมื่อยอยู่แล้วก็มาพี่ ลงลงบ่ไหวคือ อันนั้นตั้งเป้าได้เว้นเออสมาลงไปแล้วไปนอนพักหอดคำแล้วเยื่องคือ เรื่องอยู่กันนะ
ไก่ตัวใดกับไก่ไก่คันไก่เห็นบ่ คันไก่เจ้า
บ่
ตอนนี้เราก็เฮ็ดเมนูกินข้าวทุกคนสิจี่หอยแล้วบัดนี้
อ่า
ดังไฟจี่หอย แต่ว่าปั้น กินเล็กน้อยทุกคน หยอดข้าวลงท้องก่อนกินหยังก็กินไปได้ จะได้ ดักอิหยังต่อหยังก็บ่ได้บ่เข้า บ่มานเด้ พอได้แต่เห็น แล่นเข้าไปเข้ามาอยู่โอ้ยยิงก็บ่ทัน ยิงก็บ่ถูก
โอ้ยเสียดายเนาะ
หวังแต่สัตว์ใหญ่เด้อเอ้าบ่ทนจำแจวทุกคน
เสียดาย เออหันหนังเลยไม่นี่ได้เจ็บ ทำละอยู่ดีไม่แห้งเอ้ย
แห้ง
บ่เจ็บบ่ไข้ ไป
ดู กระป๋อง
อยู่กว่า โอ้ เนี่ยบ่เห็นหยังเลย
จะให้บ่ได้นอนพอดีเด้
เออ
ข้อยว่าได้นอนนะ
เออจะได้นอนคอยมันได้รับแหละ มันสิ มันสิรับเลยเด้อเมื่อคืนนี่คันคอยได้รับเฮ็ดเขาบ่นอน ไปก่อน เขาก็เบิ่งสภาพเจ้าแต่เมื่อคืนนี่เจ้าก็บ่ไหวคือกัน โกโก้โกโก้โกโก้โอ้โหเอาไปมาไปนั่งนานว่าโอ้อาจารย์ปลาย นั่งเอาหยัง
นอนเลยดิ
พวกที่ไปก่อยจะลงมานั่งอยู่พี่อยู่ลุม มุงงอนหินสูงๆลงก็นั่งมีโอกาสกว่า นำก็พอแห้งครับเพื่อเขาจะเห็นอ่านเห็นมันจนหอดเที่ยงคืนดอก อยู่ตีหนึ่งตีหนึ่ง อ่ะมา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  กินข้าวกินน้ำน้องกันจ้าช่วย กินแล้วก็ อันนั้นนะให้สุกให้มัน
อืม อืมเอา
สองคนนะ ว่าเพิ่น
มามาทุกคนมาปั่นข้าว นี่แหละกินข้าวเช้านำกัน
มาเพิ่นเด็ด
ผมมีแนวกินนะ แต่ว่า เห็น วางตีสัตว์ใหญ่กันแล้วแหละในนี้แหละ ว่าคืออยากกินไอ้แดงเพิ่นว่า อยากได้ไอ้แดงมันบ่ได้ดิ
ขันจะยิง จะจ่ายมาหาผมก็ได้ยิง
บ่ว่าเลยหนูฮะ
ตอนบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม มันออกหนูเด็กสมัย เบื่อหน่อยต้องเพราะว่าไอ้ยังเสียยังนู้จะว่านู้กับแม่น มันเริ่มออก
แดง
อ่า อืมไปกินอันนั้นเกินว่าไอ้ยังล่ะ เกินยัง แดดน้อย
แดงหน่อยแล้วหน่อย
อืม
ถือว่ายามพ้นนี่น้ำมันจะออกมาแบบนี้ทุกคน นี่นะ ล้างผู้เลย กินข้าวกินน้ำแล้วเราเดินทางต่อเลย แต่ว่าจะเลาะลงจ่ายพักผู้ทุกคน เลาะเกี่ยวไปหาแคมป์เฮาไปแหละ แต่ว่า ไปสวนไปแหละ แต่ว่าท่านได้มายังทุกคนมิดจัดนะ มิดบ่พอยังเลย ถ้ามีมานะ แล่นน่าจะออกลายไปเลยทุกคน พอดี แดดออกนะทุกคน เลาะทางหลังนี่บ่เห็นมีแต่ห้อยทุกคน หมูน่าจะลงลุ่มไป นี่อาจจะลงลงนี่ทุกคน ลงนี้เลย ไก่กระตากทุกคนทางลุ่ม นะ น่าจะมีสัตว์ใหญ่เดี๋ยวจะลงไปหา แสดงว่าหมูนี่เที่ยวทุกคน คืนนี้นะ นี่ห้อย เอาไปเลยทุกคน นี่ทุกคน สะพ่อมันบ่เห็นทางหลังมันนะ แต่จริงหมูมันลงมาทุกคน นี่ มันจะลงไปพักลุ่มเลย ลงลุกเบิด มันจะไปอยู่หลังเลย ฝนตกแห้ง มันจะลงไปดูตามหัวตามห้องทุกคน แล่นทุกคนเลย อันนี้ลักษณะแบบแล่นขวดกินทุกคน ใส่แต่จมูกเขานะกับลิ้น โอ้มีมาทุกคนเลย โอ้ยหยังตัว แล่นบ่ ขี่ ป่าเงียบเลยทุกคน เงียบสงัด โอ้ยบ่เลย ตายตายตายวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็น มื้อดวงซวยของเฮาทุกคน เพราะแล่นกับเขาทำแล้วนะ เขาเลือบ แล้วเรียบร้อย ยิงกระหอกก็บ่ถือ จักไปแนวไหน ยิงไกลก็บ่ถือโอ้ มื้อนี้คาดว่าสิได้เมื่อเป่าแล้วทุกคนเด้อ นี่ จักสิจะได้แน่ทุกคนเด้อฝนก็สิตกนะ มันก็ออกแต่ผ้าห้องมันก็ออกเลย แล่นเขานี่เรียบร้อย สำโปงแขนทุกคนบ่ใหญ่ปานใด เป็นเรือพีนนะโอ้รูประหับนะทุกคน เอาบ่ได้ดอก ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วทุกคน ตะเวนกำลังใกล้จะตกดินนะ ประมาณห้าโมงกว่าๆแล้ว แต่เราอยู่อยู่อยู่กลางป่าอยู่ ว่าลัดยิงกระหอกอะยิงก็บ่ถือมันเป็นน้ำปืนนะวะทุกคน ประมาณแล้วมื้อนี้มาจำแจวมาว่ากันทุกคน โอ้ตายแล้ว ยิงจะได้ก็บ่ถือ ช่วยคักมื้อนี้ โอ้บ่เหตุผลอะไร บ่เลย นี่นะดุดไปใหม่เลย ไปเอายานี่ พกเอายานี่ทุกคน ไม่เลย ไปทางบนทุกคน ทุกคน มีแนวมากินหมากนะทุกคน สาวอาทิตย์นะจะแม่นยัง เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งนะ แมลงถ้าเอามีโอกาสได้นั่ง หมูกับเขาทุกคนหมูเห็นมันโดดยังไงไก่นะ นี่จะจะเอ็นทุกคน นี่ทุกคน นี่นะ แม่นมันทุกคน หมักแง้วหมักแง้วทุกคน ต้นนี้ทุกคนนะ ยิงนกกระแทดแล้ววันนี้ มีในยิ่ง โคตรสวยไปมัน หนึ่งขาวก่อนทุกคน นี่ อุ่นขาวเย็นเลย โอ้ยเพื่อจะได้กินข้าวนี่ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงเลย เมนูรักเขาคือทุกคนนี่นะ โอ้ยตายแล้ว สิปิ้งนกทุกคน วันนี้เรื่องสวยเลยทุกคนเลย นี่แหละอาหารเฮา ดังที่เห็นทุกคน ยิงยังก็บ่ถือ เหมาะสมและ กินสำนีก็ถือว่าบุญเลยทุกคน <laughs> ปิ้งเขียด หอยทุกคนเลย เก็บหอย เป็นเอาหอยเก็บหอยเดือนี่บ่สวย มันจะบ่ได้ยัง เขียนเงาทุกคน มีแต่โตไม่ไข่เลย มีโตไม่ไข่เลย มันดีทุกคนเลย โอ้มันขนาด มามามาทุกคนมา กินข้าวนำกันมา มีปิ้งเขียด อันนี้ปิ้ง กระป้อมทุกคน อืม แก้ว ใช้บี้คมๆทุกคน บี้ป้อม อืม